โอเคนะครับ ก็พบกับพี่ Nobita คุงคนหล่อนะครับ ในตอนบ่ายของวันพุธที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ วันนี้นะครับพี่ Nobita จะพาพวกเราไปชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เอ่อ ก็เพิ่งมีมานะครับ สีนี้เพิ่งมีมา เที่ยวก่อนก็เคยเอาลงแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอบนี้เอาสีนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าคันที่พี่จะถ่ายให้ดูนี้มันเป็นรุ่นไหนนะครับ สีอะไรนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมากด้วย เป็นรถครอบครัวด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ที่พี่ Nobita จะถ่ายให้พวกเราได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสาม รุ่น Cab โฟร์ Highlander เกรด หนึ่งจุดเก้า แซด เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา เก้าแสนเจ็ดพัน บาท สีบรอนซ์เงินนะครับ หรือสีเงินโบฮีเมียนเมทัลลิกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวรถรุ่นนี้มันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ด้านบนหลังคานะก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้น หรือเสาอากาศแบบมาตรฐาน ปรับพับถอดเก็บได้นะครับ ถัดมานะครับ Eco Sticker ก็จะบ่งบอกถึงข้อมูลในด้านสะอาดประหยัดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ระบบความปลอดภัยอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐาน Combined Mode นะครับ ถัดมานะครับ ตัวกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัย ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสาร ลดโอกาสเศษกระจกแตกนะครับ ถัดมานะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ blade type นะ สะอาดหมดจดเงียบยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ โดยรูฉีดน้ำจะถูกซ่อนไว้อยู่บนใบปัดแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ การออกแบบเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้า ก็แฝงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งหนักแน่นทรงพลังนะครับ รับกับตัวโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถแบบ Muscular Fender ซึ่งให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งทรงพลังหนักแน่นนะครับ ถัดมานะครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า Isuzu Vision Bi แอล อี ดี เป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน ปรับระดับสูงต่ำได้ สี่ ระดับ มาพร้อมกับ Built-in Multifunctional Daylight ไฟสำหรับขับขี่ในเวลากลางวัน และก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในยามค่ำคืนนะครับ โดยไฟ Daylight จะติดก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์ ไฟหน้าก็จะมาพร้อมกับระบบไฟหน้า Follow Me Home ด้วยนะครับ เปิดส่องสว่างนาน สามสิบ วินาที หลังดับเครื่องยนต์เพื่อเปิดประตูบ้านนะครับ ถัดมานะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพัน ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี แบบนี้ให้ความสว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ครอบไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีเทาอ่อนแบบนี้นะครับ กันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ออกแบบให้มีความลู่ลมลดแรงปะทะของลมดูกลมกลืนนะครับ ถัดมานะครับ กระจังหน้า กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Double Dimension สี Dark Grey Metallic ตัดด้วยสีโครม พร้อมด้วยโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ เพิ่มความลงตัวนะครับ แล้วก็จะมี Kevlar ให้นะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตดุดันกับตัวรถนะครับ ถัดมานะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่สูบแถวเรียง Common Rail Direct Injection พร้อม วี จี เอส Turbo และ Intercooler ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ หรือ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ในยุค Generation ที่ สอง ให้พละกำลังสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งรุ่นที่พี่โนบิตะถ่ายจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวจุดเด่นนะครับ หรือจุดแข็งของเครื่องยนต์นะครับ ก็มีดังนี้เลย น้ำหนักเครื่องยนต์นะครับ ลดลง หกสิบ กิโลกรัม อัตราการปล่อยมลพิษ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ เสื้อสูบแบบ melt in liner ชุบแข็งเหนี่ยวนำด้วยคลื่นความถี่สูง ระบบโพรงน้ำระบายความร้อนให้น้ำไหลตามแนวขวางผ่านทุกกระบอกสูบนะครับ Timing Gear with Sister Gear นะครับ สายพานเดินเครื่องแบบเส้นเดียว Single Engine Belt บำรุงรักษาง่ายคุ้มค่าสุดประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษานะครับ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวเครื่องยนต์นะครับ มีการรับประกันนาน สาม ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถนำรถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Isuzu ที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ ถัดมานะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้นพร้อมคอยสปริง และโช้คอัพแก๊สแบบ double wishbone นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ เนี่ยครับ เหล็กกันโคลงจะอยู่ตรงนี้นะครับ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ หกจุดหนึ่ง เมตร ทำให้เราง่ายดายในการทรงตัวนะครับ แล้วก็มีการออกแบบจุดยึดปีกนกด้านบนให้สูงขึ้นนะครับ ถัดมานะครับตัวแชสซีนะครับ แชสซีก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าเหนียวพิเศษ ขึ้นรูปแบบ Reinforced นะ แล้วก็เพิ่มคานตัดขวาง cross member ที่ช่วยลดอาการระนาบของตัวรถ ลดอาการบิดตัวด้วย cross section ให้ความแข็งแกร่งทนทานกว่าเหล็กที่ใช้ผลิตแชสซีแบบธรรมดาสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองรับแรงฉุดลากและแรงบรรทุกหนักนะครับ ถัดมานะครับ ยางติดรถนะครับ ก็เป็นยางชนิดเรเดียลไม่มียางในนะครับ ถ้าหากเราวัดความสูงของยางจากพื้นได้นะครับ ก็จะได้ขนาดความสูงที่ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ซีรีส์ยาง หกสิบ ขนาดเนี่ย สิบแปด นะครับ เบอร์ยางติดรถ สองหกห้าทับหกสิบ สิบแปด นะครับ ก็มาพร้อมกับล้ออลูมิเนียมอลลอยสีเงิน Robust Radius นะครับขนาด สิบแปด นิ้ว ระบบเบรกด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนั่นเอง แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวบังโคลนนะครับ หน้าหลังป้องกันไม่ให้โคลนกระเด็นใส่ตัวรถนะครับ ถัดมาบันไดข้างนะครับ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบสีเงินก็ออกแบบให้ก้าวขึ้นรถลงรถง่ายนะครับ ถัดมานะครับโลโก้ Highlander ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่น ขับเคลื่อนสองล้อยกสูงมาตรฐานนะครับ ถัดมานะครับกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ปรับองศามุมมองและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวเห็นชัดเจนนะครับ ถัดมานะครับมือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีโครเมียม ออกแบบให้เปิดประตูง่ายนะครับเนี่ย ไม่หนีบมือเนาะ แล้วก็มีรูกุญแจนะครับสำหรับนำกุญแจรีโมทมาไขเมื่อแบตเตอรี่อ่อนกำลัง พอที่จะสามารถใช้งานได้นะครับ หรือแบตเตอรี่หมดนะครับ ก็บิดไขได้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบสัญญาณกันขโมยนะครับ แล้วก็ระบบตรวจสอบรหัสกุญแจนะครับ Immobilizer นะครับ ถ้ากุญแจปลอมนะครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย ถัดมานะครับ B Pillar นะครับ เสาข้างประตูตกแต่งด้วย Blackout Film นะครับ ถ้าเป็น รถสีดำก็จะดูตัดกันนะครับ ถ้าเป็นรถสีอื่นติดกันสาดติดฟิล์มดำก็จะลงตัวกว่านี้มากนะครับ ถัดมานะครับ โครงสร้าง ห้องโดยสารนะครับ เสริมเหล็กกล้า Ultra High Tensile Steel นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งทนทาน ดูดซับแรงกระแทกนะครับ มาพร้อมกับประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัย ลดโอกาสบาดเจ็บ ที่รุนแรงนะครับ ปกป้องขั้นสุดเลย ถัดมานะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ เสริมความปลอดภัยจากระยะไกลเมื่อรถคันอื่นวิ่งสวนทางมา มาพร้อมกับแผงลวดไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ ถัดมานะครับ ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบซ้อน สามแผ่นนะครับ ถ้ารวมข้างซ้ายด้วยก็หกแผ่นนะครับ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สตัวแหนบนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบ ดับเบิลยู เอส เอส พี ซึ่งให้ความแข็งแกร่งทนทานกว่าตัวแหนบปกตินะครับ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ชนิดของระบบเบรกนะครับ ก็เป็น four channel four sensor นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายหล่อเข้มแบบ Dual Sonic แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยขอบสีเทาดำนะครับ ก็ตัวไฟท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกเลยช่วยในการทรงตัวรีดลมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันนะครับตัวนี้ไฟหรี่นะครับเนี่ยไฟหรี่ไฟถอยหลังมีให้ครบเลยนะครับ ก็ถัดมานะครับ ตัวกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ integrate สีเดียวกับตัวรถนะ ก็ออกแบบให้ ก้าวขึ้นรถลงรถง่ายสะดวกสบายนะครับ อืมก็จะบิ้วติดไปกับตัว รถเลยนะครับ วันนี้ช่วยในเรื่องของการทรงตัวเนาะถัดมานะครับอักษรเกรด Z นะครับ ก็จะบ่งบอกว่านี่เป็นรุ่นตัวเกรดรองท็อปนะอืมก็โลโก้ ดี ดี ไอ ครับ ก็บ่งบอกถึงตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ถัดมาโลโก้ Isuzu D-Max นะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะครับ ก็ถัดมานะครับ ตัวมือเปิดฝากระบะนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมออกแบบให้เปิดง่ายไม่หนีบมือนะครับ แล้วก็มี built-in กล้องมองหลังมาให้นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการจอดรถนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ยภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอให้เรานะครับ มาดูกระบะกันนะครับ สำหรับตัวกระบะท้ายนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสิ่งของนะครับ ใส่สิ่งของได้หลากหลายขึ้น ลดโอกาสเกิดสนิมลดอาการบิดตัวนะครับ อืมก็ใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆรับรถไปทำไงครับ เพื่อนๆก็ต้อง ล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ ราคานะครับ สองพันสี่ร้อย บาทเนาะตัวล็อกฝาท้าย ตัวนี้ยังไม่มีตัวผ่อนแรงในการเปิดปิดนะครับ มันมีแค่ตัว ผ่อนแรงตัวฝาท้ายไว้เฉยๆนะครับ แข็งแรงนะครับเนี่ย ปิดง่ายครับ พี่ใช้มือเดียวปิดให้เพื่อนๆดูเลย ครับผม สองแล้วนะครับ พี่โนบิตะจะพาพวกเราเข้าไปดูภายในรถกันนะครับ เริ่มจากบริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็มีการตกแต่งด้วยคิ้วสีกันเมทัลลิก พร้อมมือเปิดประตู สีเงินซาตินโครมนะครับ แล้วก็มีบุนุ่มนะครับ บริเวณแผงข้างประตูและที่พักแขนด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์นะ ก็เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ พร้อมกับสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้า กรอบสีดำเงา piano black นะครับ แล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้ครับลำโพงนะครับให้มาแปดตัวรวมลำโพง tweeter คู่หน้าและลำโพง roof speaker นะครับถัดมานะครับก็เป็นพรมรองพื้นนะครับ ก็สามารถดูดฝุ่นทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ก็ถ้าไม่อยากให้ฝุ่นเกาะเลยนะครับเขามีแผ่นยางรองพื้นมาให้ก็เอามาวางได้นะครับ เป็นที่พักเท้าได้ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเข็มขัดนิรภัยนะครับ เป็นแบบ อี แอล อาร์ ยึดสามจุดที่เบาะนั่งแถวหลังนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเนาะเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งตอนหลังสามารถปรับพับได้นะครับ หกสิบต่อสี่สิบ นะครับเนี่ยครับ นี่ พับลงมาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าเครื่องมือนะครับ แม่แรงสำหรับใช้ซ่อมรถนะครับ หรือจะยกแขวนตัวเบาะนี้ก็ได้นะครับ นี่ ยกแขวนนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี้ยนะเขาก็จะมีตัวกล่องเก็บของให้นะสำหรับที่จะใส่พวก ชุดเครื่องมือเพิ่มนะครับเออว่าจะเอาอะไรมาเพิ่มเนาะสายคีบแบตนะครับป้ายไฟเตือนนะครับอย่างเงี้ยนะ ก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะนั่งหนังสังเคราะห์นะก็จะเป็นหนังสังเคราะห์สีดำเดินด้วยด้ายสีเทานะครับเนี่ย ก็จะมีตัว ไอโซฟิกนะครับจุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนั่นเอง ถัดมานะครับก็มือจับช่วยด้านหลังนะครับก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับจับถนัดมือเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถของเรานะครับแล้วก็มือจับนะครับให้มาเจ็ดตำแหน่งนะครับแล้วก็บุฉนวนเพดานจะเป็นสีเทาอ่อนนะครับพร้อมกับลำโพงเสียงแหลมไลท์ surround sound แล้วก็ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับก็จะมีกระเป๋าสอดเอกสารให้นะครับสำหรับใส่สมุดใส่แฟ้มใส่หนังสือนะครับอันนี้ด้านหลังเบาะผู้ขับขี่นะนี่ก็ด้านหลังเบาะผู้โดยสารนะครับที่ด้านหลังเบาะผู้โดยสารนะครับก็จะมีตะขอห้อยสัมภาระให้ครับรับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลกรัมนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิกครับพร้อมช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับแล้วก็ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ถัดมานะครับก็จะมีการเพิ่มพื้นที่ว่างระหว่างเหนือศีรษะหัวไหล่แล้วก็ที่วางเท้านะครับทำให้เรานั่งสบายนะครับแล้วก็กว้างขวางแล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับก็จะเป็นแบบ อี แอล อาร์ ยึดสามจุดพร้อมระบบดึงรั้งกลับแล้วก็ผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับมีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้าให้นะครับอ่าก็ปรับสูงต่ำได้แบบนี้นะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะที่ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ วี เอ ซี นะครับซับแรงสั่นสะเทือนลดความเมื่อยล้าทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัดครับปีกตัวเบาะนะครับออกแบบให้กับทุกสรีระของร่างกายนะครับฟองน้ำนะครับก็จะอยู่ในตัวเบาะนะทำให้เรา นั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับเบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับด้วยมือนะครับปรับสูงต่ำนะครับเนี่ย ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับที่หน้าช่องแอร์คู่หน้านะครับก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำพร้อมแหวนล็อกให้ลมแอร์ทำความเย็นนะครับอ่าเวลาที่เรานำแก้วน้ำมารักษาอุณหภูมิไว้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด ระบบ อี เอส ซี และ ที ซี เอส นะครับ ระบบ อี เอส ซี นะครับจะช่วยให้เราควบคุมรถได้ คล่องตัวมากขึ้นนะครับเวลาเราเข้าโค้งนะครับป้องกันรถสูญเสียการทรงตัวหรือหักหลบกระทันหันขณะเข้าโค้งหักศอกนะครับนี่ก็เพื่อความปลอดภัย อันนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติครับเมื่อสวิตช์กุญแจตำแหน่ง on นะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องเก็บเหรียญเก็บบัตรเก็บหูฟัง True Wireless นะครับ ด้านล่างก็เป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้าที่เปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ชนิดน้ำมันดีเซลที่รองรับครับก็ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลัตช์เบรกคันเร่ง ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติก็จะมีแค่เบรกกับคันเร่งนะครับ ถัดมานะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าต่างๆครับก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ L กับ R ก็ปรับกระจกครับ L ซ้าย R ขวา ตอนนี้สวิตช์พับเก็บกระจกครับ ตัวนี้ สวิตช์ล็อกกระจกผู้โดยสารตอนหลังทั้งสามบานครับ เมื่อเรากดลงไปแล้วสวิตช์กระจกไฟฟ้าตอนหลังจะเปิดไม่ได้ครับ จนกว่าเราจะปลดล็อก ตัวนี้ก็เป็น central lock ครับ พร้อมระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งนะครับ ตามความเร็วที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ เช่นถ้า สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราตั้งค่าไว้ที่ความเร็วนี้เขาก็จะล็อกให้เองนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็มี Crash Unlock ล็อกประตูทุกบานเมื่อ Airbag คู่หน้าทำงานนะครับ แล้วก็มี One Motion Unlock ครับ ปลดล็อกประตูรถแบบจังหวะเดียวเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับเนี่ยครับ กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติ พร้อมกับระบบป้องกันกระจกหนีบนะครับ ที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร และที่สอดเอกสารที่ประตูคู่หน้ามีมาให้ครับลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่ หก นิ้วคูณเก้า นิ้วนะ ถัดมานะครับคอนโซลหน้าหรือแดชบอร์ดนะครับก็จะตกแต่งด้วยบุนุ่ม soft touch เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ พร้อมด้วยกล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะสามารถใส่ กระเป๋าเงินนะครับ กระเป๋าเหรียญนะครับ ใบขับขี่นะหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ ซ่อนเงินเมียซ่อนเงินกิ๊ก <laughs> ได้หมดเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงนะครับ ก็จะเป็นแบบ Super Vision มาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ก็จะบ่งบอกอุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็นระยะทางต่างๆ trip A trip B นะครับ ความจุน้ำมันคงเหลือความผิดปกติต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าปัดวัดรอบการทำงานของตัวเครื่องยนต์ครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์มันสูงนะรอบเครื่องยนต์ก็จะต่ำลง แต่ถ้าตำแหน่งเกียร์ต่ำนะครับ ตัวรอบเครื่องยนต์มันก็จะสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดความเร็วของรถ ถัดมานะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power แบบ rack and pinion นะครับ แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้เมื่อแอร์แบ็กทำงานนะครับ วัสดุหุ้มครับก็จะเป็นหนังแท้เลยเห็นเขาพูดกันนะครับ ก็เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้สีทิศทางเข้าออกนะครับ ตัวการปรับก็จะอยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับ เนี่ย โอเคนะโอเค ต่อมานะครับก็เป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มลดความดังเลือกโหมดปิดเสียงครับ เปลี่ยน track ก่อนหน้า track ถัดไป ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ระบบ hands-free นะครับ ก็กดโทรออกรับสายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำสั่งเสียงนะครับ ตัวนี้ก็กดปฏิเสธสาย ตัวนี้ก็เป็น Cruise Control ครับ ตัวนี้ก็จะแตกต่างกับเกรด M นะครับ ตรงที่เป็นแบบ คงที่นะครับ ถ้าเป็นตัว M จะเป็นแบบ Full Speed Range นะครับ ตัว Cruise Control นะครับ ก็จะมีประโยชน์จริงๆนะครับ เวลาที่เราเดินทางไปไกลๆครับ ไปต่างจังหวัดเนาะ เวลาที่เราเหนื่อยจากการขับรถเหยียบคันเร่งมานานแล้วอยากพักบ้างอ่ะก็ใช้ Cruise Control ได้ แล้วก็เซตความเร็วที่เราต้องการไว้ครับ เปิดระบบก่อนแล้วค่อยเซตนะครับ พอได้ความเร็วที่เราตั้งค่าได้นะครับ เราก็กดเซตได้เลยนะครับ การยกเลิก Cruise Control ครับ ก็กด Cancel หรือจะเหยียบเบรกก็ได้นะครับ ถ้าเราปิดระบบไปแล้วนะครับ ความเร็วที่เราเซตไว้จะหายไปนะครับ แต่พอที่เราจะ นำความเร็วที่เราเซตไว้กลับมาอีกครับ กลับมาใช้งานเหมือนเดิมอีกก็ให้กด Resume นะครับ ตัวความเร็วที่เราล็อกไว้ครั้งล่าสุดมันก็จะกลับมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ครับ ตั้งเวลาตั้งวันที่ต่างๆ คอตัววีตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ถัดมานะครับ ระบบความบันเทิงนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ Wireless Apple CarPlay เนาะ ก็ Android Auto เนี่ยยังไม่มีแบบ Wireless เลยนะครับ ก็ต้องใช้สายก่อน เราต้องรออัปเดตจาก Google นะครับ ว่าเขาจะให้ใช้แบบไร้สายได้ตอนไหน <laughs> นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวพี่ Nobita มาตอบให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่ Nobita อาจจะยังไม่ได้ตอบหรอก เพราะพี่ซีเรียสไงครับ ปลายเดือนนี้เขาต้องล้อหมุนไปชลบุรีแล้วอะฮะ อืม มันอาจจะ ตอบได้ช้า ตอบได้เร็วก็แล้วแต่นะ แล้วแต่พี่ Nobita บอกไม่ได้หรอก อย่ามาบังคับพี่เลยนะ พี่รีวิวก็เหนื่อยแล้ว ต่อมานะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Full Mode สามรูปแบบนะครับ ตัวนี้ก็ปรับทิศทางลมนะครับ อันนี้ลมออกใส่หน้าเนาะ ตัวนี้หมุนมาตรงเนี้ยก็สองระดับ อันนี้ก็ลงพื้นนะครับ เนี่ย ต่อมาก็เป็นสวิตช์ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ สวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับ เนี่ย ต่อมา A ทับ C นะครับสำหรับเปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าไฟติดก็คือได้รับความเย็นฉ่ำต่อเนื่องเลย ต่อมาก็เป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์ครับ ปรับความเย็นที่เราต้องการนะครับ เนี่ย ปรับสุดจะเย็นจัดจนหนาวเลยนะ อ่า ต่อมาก็เป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมครับ ตัวนี้ก็ปิดช่องรับอากาศครับ ก็ให้อากาศหมุนเวียนภายในรถ ถ้าดันมาตรงนี้เปิดช่องรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาครับ แต่ก็หมดห่วงด้วยกรองฝุ่น High Efficiency Filter ที่สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ ต่อมานะครับก็เป็นช่องจ่ายไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ Socket สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ เสียบกล้องหน้ารถ ต่อมาเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบต่อ iPod iPhone นะครับ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ที่เราโหลดไฟล์เก็บไว้นะครับ ที่มันรองรับการใช้งานนะครับ แล้วก็มีช่อง สามจุดห้า ให้นะครับ ต่อมา Passenger Airbag ครับ ไฟบอกการทำงานของถุงลมคู่หน้าครับ ถ้าตำแหน่ง on ติดนะครับ โรงงานเขาเซตไว้ให้ตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็เสริมความซีทเพื่อเพิ่มความปลอดภัยได้เลยนะครับ Airbag ฝั่งผู้โดยสารจะไม่ทำงานครับ ถ้ามันระเบิดออกมาก็จะไม่ทำอันตรายกับเด็ก แต่ถ้าเรา off นะครับ Airbag ระเบิด สองตำแหน่งเหมือนปกติเหมือนปกติเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ เอส ดี ซี นะครับ ป้องกันไม่ให้รถไหลเวลาลงทางลาดชันนะครับ ต่อมาระบบเกียร์นะครับ ตัวระบบเกียร์ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดเดินหน้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ overdrive สองตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก นะ เกียร์ overdrive นะครับ จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ รองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้น ออกตัวได้ดี เร่งแซงทันใจนะครับ แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำต้นจัดปลายแรงนะครับ พร้อม reverse ring แหวนยกช่วยในการเข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ สอดนิ้ว แล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ นะครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง ไม่มีสัญญาณเสียงเตือนด้วย ถัดมาก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำครับ วางขวดน้ำได้คอนโซลกลางออกแบบให้มีฝาปิดนะครับ บุนุ่มด้วยหนังสังเคราะห์เดินด้วยด้ายสีเทา ตัวนี้คอนโซลหน้านะครับ ก็เล่นระดับแบบ sharp horizontal layer คมเข้มเล่นระดับกับแผงข้างประตูนะครับ ตกแต่งด้วยสี gun metallic นะครับตัดด้วยสีเงิน ตัวนี้ก็กล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะครับ ใส่ซองจดหมายเอกสารสำคัญเล็กๆน้อยๆครับ ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ ด้านล่างก็จะใช้เก็บพวกสมุดคู่มือสมุดรับประกันอยู่แล้วนะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด passenger airbag ให้ ต่อมานะครับ กระจกมองหลังครับ ก็จะเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนครับ เมื่อเวลากลางวันการปรับต้องชี้ไปข้างหน้า เวลาขับขี่ยามกลางคืนครับ ป้องกันไม่ให้แสงไฟแยงตาครับ ก็ผลักเข้ามาหาตัวเราได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นไฟอ่านแผนที่ครับสองตำแหน่งตรงนี้ มีกล่องเก็บแว่นตาให้ครับ ใส่แว่นกันแดดแว่นอ่านหนังสือ แว่นกันแสง ยู วี นะครับ ต่อมาครับตัวที่บังแดดนะครับ ตัวที่บังแดด คู่หน้าก็จะมีกระจกมาให้ครับเนี่ยมีกระจกแบบนี้เนี่ย นะครับ นะครับผม อืม แล้วก็มีที่สอดนามบัตรเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ อันนี้ก็ กระจกฝั่งผู้โดยสาร ม่านบังแดดผ่านผู้โดยสาร นะครับ นี่ โอเคนะครับ ของรถนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนาะจุดเด่นนะครับ ก็จะเป็นรถครอบครัว พาครอบครัวไปเที่ยวได้ครั้งละไม่เกินหกคนนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มของอะไรให้มันวุ่นวายแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ความลงตัวก็คือในเรื่องของเบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่ที่ปรับไฟฟ้าได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ตัวแอร์ออโต้เนี่ยนะครับ พี่โนบิตะก็บอกเลยว่ามันจะแปลงยากหน่อย เพราะว่าจะต้องเดินสายไฟหรือคอนโซล ค่าใช้จ่ายบานปลายเลยแหละเพื่อนๆ ถ้าใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ รถรุ่นนี้มันเป็นรถครอบครัวเนาะ rate ราคาเข้าถึงง่ายกว่าตัวท็อปอีกนะครับ ถ้าระบบเต็มคาราเบลจริงๆมีอยู่นะครับ ก็คือไอตัว X Series ที่เป็นตัวแต่งของมันนะครับ ตัวนี้เนี่ย โอเคกับการใช้งานของทุกคนนะครับ คิดว่าคันนี้เพียงพอแล้วก็เอาไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินกับตัวท็อป ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดาวน์ในการซื้อได้นะครับพี่ว่ามันก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วล่ะในตอนนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยเทียบตัวท็อปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี วี ดี นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก วี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก วี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส เมื่อเราเหยียบเบรกฉุกเฉิน แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้า สอง จุดแบบ เอส อาร์ เอส เข็มขัดนิรภัยแบบเกียร์ วาย ยึดสามจุด ห้าที่นั่งนะครับ ระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี กล้องมองภาพขณะถอยจอด สัญญาณการขโมยนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน เอส เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี นะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่มันอยู่ในตัว แซด พี ที่เอามาอยู่ในตัวนี้นะครับคือจริงๆแล้วนะครับพี่ Nobita เนี่ยเล็งรถรุ่นนี้ไว้นะครับ อยากได้เหมือนกันถ้าขับเป็นพ่อมีเงินดาวให้ก็จะซื้อใช้นะครับ ขับสี่ประตูก็พอแล้วพี่เนี่ยไม่ต้องไปเอาตัวแพงๆก็ได้นะครับ เต็มที่ก็แค่ตัว แซด พี อ่ะที่พี่จะเอานะครับ ก็แล้วแต่การตัดสินใจของพี่ชิชิซุกะมินาโมโตะเขา ถ้าพี่ชิซุกะเขาตัดสินใจว่าตัวนี้มันเพียงพอเขาก็จะเอาคันนี้ไปนะครับ อย่างนี้เนาะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะครับ พี่ Nobita เล็งตัว แซด พี เพราะว่า มันเป็น Air Auto อย่างเงี้ยพี่ชอบนะครับ มีฮีเตอร์อะไรพวกนี้ ตอบโจทย์พี่อยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ พี่ Nobita ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พวกเราที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนกำลังเดินทางมาจากภูมิจากกรุงเทพนะครับ จากกรุงเทพเยอะนะครับเดินทางกลับมาบ้านมาเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องตัวเองนะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ พากันไปไหนมาไหนต้องระวังเนาะตำรวจโบกก็ต้องระวังด้วยว่า อันนี้มันยังไงล่ะ โดนเสียค่าปรับอะไรประมาณนี้เราต้องเข้าใจกฎจราจร สวัสดีครับ บ๊ายบาย